IPO ดาวรอดสู่ดาวรุ่ง 3 หุ้นที่ราคายังพุ่ง ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นข้อมูลที่ Stock Focus รวบรวมจาก Settrade ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน เป็นบริษัทที่เข้าจดทะเบียนตั้งแต่ไตรมาส1ค่ะ และเจ้าแรกที่ถือว่าทำราคาได้ดีตั้งแต่ออกตัวก็คือหุ้น NEO ค่ะ อยู่ในตลาดเซ็ตราคาเปิดตัว IPO 39 บาท และปิดการซื้อขายที่ 46.25 สตางค์ และราคาปัจจุบันณวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ อยู่ที่ 51.25 บาทต่อหุ้น จะเห็นว่ากราฟราคาหุ้นยังพุ่งขึ้นได้สวยๆเลยค่ะ ตัวถัดมาหุ้น C Farm อยู่ในตลาด MAI ราคา IPO 1บาทจุด35 และปิดการซื้อขายที่ 1บาทจุด49 สตางค์ ราคาปัจจุบันณวันที่ 1 สิงหาคมอยู่ที่ 1.44 บาทต่อหุ้นค่ะ ถึงราคาจะมีการปรับลงนะคะ แต่ก็ยังถือว่าสูงกว่าราคาเปิดตัว IPO วันแรกค่ะ หุ้นตัวที่ 3 อโป ธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มดิบ เข้าตลาด MAI เปิดการซื้อขายวันแรกพุ่ง 186.87%จากราคา IPO เปิดตัวที่ 0.99 สตางค์ และราคาปัจจุบันณวันที่ 2 สิงหาคมนะคะ อยู่ที่ 1.59 บาทต่อหุ้น เป็นอีกหนึ่งตัวค่ะที่มีพัฒนาการและการเติบโตที่น่าสนใจ กดติดตามข่าวสารการลงทุนได้ทุกช่องทางตามนี้เลย